เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ใน map Destroy grandma ค่ะ ก็คือเราจะได้เล่นเป็นเด็กเนรคุณนะคะ คือเราต้องฆาตกรรมคุณยายนะคะ อ่ะไปเริ่มกันเลย ก็คือเราจะมีอาวุธตกอยู่ตามพื้นนะ แล้วก็ต้องหยิบไปฆ่าคุณยาย คือเสียงในคลิปมันหายคือน้อยมากเลย คือ เราอัดแล้วเราก็พูดไปตั้งเยอะเลยนะ แต่ว่ามันหาย ซึ่งก็จะมาอัดใหม่ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร คือเราต้องหาอาวุธก่อน แต่ว่าตอนเนี้ยเพื่อนอะเอาอาวุธไปหมดแล้ว เราต้องหาอาวุธจากพื้นที่สปอนใหม่ เพื่อจะเอาไปฆ่าคุณยาย ตอนนี้คุณยายก็เลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว ซึ่งเราก็มีโอกาสที่จะชนะนะทุกคน โอเค มา โดนสักดอกค่ะคุณยาย คุณยายก็พ่นสเปรย์เก่งจังเลยนะคะ
จมูกคุณยายน่าจะพังไปแล้วนะ
โอ้ยคุณยายนี่ติ้วเก่งจังเลย ไปดีกว่า ขึ้นไปหาอาหารให้คุณยาย โอ๊ะ นี่มันหอยที่คุณยายชอบนี่นา เอาไปฝากคุณยายดีกว่า ไม่รู้คุณยายจะชอบหรือเปล่านะแต่
ก็จะให้อยู่ดีนั่นแหละ
คุณยายค่ะ อยู่ไหนเหรอคะ คุณยายนี่แอบเก่งจริงๆ โอ้ย ชีวิต เพื่อนก็กำลังไล่อยู่ แต่เราต้องขึ้นไปหาคุณยาย อ้าว คุณยายอยู่นี่เองเหรอ ขาก็เดินไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วก็สรรหาเนาะ เอากระสุนที่คุณยายชอบเล่นนะ เอาไปให้คุณยายดีกว่า คุณยายอ่ะ มือไม่ค่อยจะมีแล้ว ต้องโยนใส่เลยค่ะ โดนไปค่ะ คุณยายก็ใกล้จะตายแล้วนะคะ ใกล้จะขีดแล้ว เพื่อนเอามาเลย เอาเลย เอาคุณยายเลย เอาเลือดเหลือสาแล้ว เร็วหาอาวุธ เอาอาวุธ อาวุธ หืมดีโด บิดีโด ตูม อ่า ชนะนะคะ เย้ ไปดูตาต่อไปกันว่าจะได้เล่นเป็นอะไร แล้วจะชนะหรือเปล่า และตานี้เราก็ได้เป็นคุณยาย ไปแก้แค้นเด็กๆกัน มา โอ้โห น้องนี่โดนไปเลยค่ะคนแรก มา ต้องเดินไปทำ quest ไปกลบหลุม ไปเดินออดออดแอดแอด เด็กๆก็ตอนนี้น่าจะเตรียมกระสุนบาซูก้ามาฆาตกรรมเราอยู่นะ ก็ต้องเตรียมใจนะ กับเลือดที่เสียไป แต่ว่าเราก็อาจจะชนะก็ได้ หรือไม่ชนะก็ไม่รู้ แล้วแต่ดวง ก็ทำ quest ชิวๆไป นั่นละละละลา เอา เอาแปรงวาดรูปมาฝากหรอจ้า โดนไปเลยค่ะ นี่เด็กคนนี้นะไปทำการบ้านบ้างเถอะ ไม่ใช่วันๆมัวแต่แกล้งยายเนี่ย
ดื้ออย่างเงี้ยต้องโดนสักหน่อยแล้ว
โดนไข่แตกใส่หน้า ไม่เป็นไร ไปทำ quest ดีกว่าไม่ต้องสนใจหรอก เฮ้ออะไรแวบๆอะเดินกำลังเดินมาไกลๆเลย นั่น บาซูก้ามาแล้วนะฮะ เด็กๆเตรียมบาซูก้ามาเรียบร้อยโอเคเราหลบไม่ได้แน่นอนอะเด็กเก่งเกิน แล้วก็แก่แล้วด้วย โดนไหมคะ โดนอีกหนึ่งไหม ดู แต่ทำ quest เถอะ เนี่ยแกล้งยายนักใช่ไหม ต้องโดนกระทืบปราสาททรายที่สร้างไว้นะ
เตะลงคลองเลย
มากระทืบเลยกระทืบโกรธมากกระทืบกระทืบโอ้ยโดนมีดปักหลังอีกโอ้ย ไม่เป็นไรกระทืบต่อกระทืบต่อ หลายรอบนะอีเด็กคนนี้แต่ต้องโดนสักทีเหอะ โดนไปแล้วสองทียังไม่พอค่ะโอเคไปวาดรูปต่อดีกว่าชิวๆกี่โมงมาก โอ้ยอีเด็กคนนี้หมั่นไส้มาก ไป ไปวาดรูปอย่างน้อยก็โดนไป ไป วาดรูปไอเด็กคนนี้หลายรอบแล้วหลายรอบเออวาดรูปดีกว่าจับไม่ได้สักทีวิ่งไวเกิน วาดรูปค่ะวาดรูป หลุมศพเลยสวยมาก โดนค่ะ อ่ะวาดรูปต่อ ไข่นะคะไข่อีสเตอร์ ต้องโดนอะโดนโดนไหม โดนค่ะตูม อ่ะนี่โดนโอ้ยไฟ ไฟลวกค่ะไอเด็กกระโดดเลยเออสมน้ำหน้าอ้ายฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรหรอกฉันแข็งแรงต้องโดนเตะสักที มากวนเนี่ยจะวาดรูปอ่ะกินยาแก้สมองเสื่อม อ่ะวาดรูปวาดรูปให้เสร็จแล้วก็ไปทำอย่างอื่น quest ก็เยอะจริงๆเลยแก่แล้วก็ต้องมาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ๊ย เดินต่อค่ะ อืมกำลังเตรียมไข่มาเหรอจ๊ะ ฮันแน่ฮันแน่เออโดนค่ะ โดนตัวเองค่ะแล้วก็โดนซ้ำอีกนะหมั่นไส้มาก อยากถีบมากแต่ว่าไม่มีแรงวิ่งค่ะจบเลยค่ะไม่มีแรงวิ่ง ก็เดินไปค่ะเดิน กำลังวิ่งเตรี้ยวกันเลยนะโดนค่ะอ่ะไม่โดนอีกโอ้ยหลบเก่งจริงๆของก็เยอะ รกมากไข่อีกแล้วฉันไม่น่าเลี้ยงไก่เลยออกลูกเยอะเกิน ตูมตกน้ำไปเลยไม่ต้องมาอยู่กับฉันฉันจะไปให้อาหารกระต่ายสุดน่ารักของฉัน ที่ไม่ใช่พวกแกไอเด็กดื้อเอ้ย โห แครอทใหญ่มากแล้วดูตัวกระต่ายสิโอ้ my god กินกันคนละอันเลย ไส้แตกมาแล้วมั้งกระโดดสูงมากดึงดึงดึง เออจังหวะนี้ก็เด็กมากวนเนี่ยนะสงสัยจะอยากอยู่ในกรงมากก็ถีบไปเลยค่ะหนึ่งกลุ่มสองกลุ่ม เอ้ยอยากโดนรอบที่สามไหม อยากโดนรอบที่สามแหละโดนรอบที่สามไหม บึ้ม อ่า ดื้อใช่ไหมบึ้ม ตกน้ำไปเลยค่ะฮ่าฮ่า ไปทำ quest เก็บไข่กันดีกว่า quest ก็เยอะมากนะ เราก็น่าจะแพ้เด็กๆอ่ะ เด็กๆก็ดื้อมากๆ เตรียมของกันมาสรรหามาก มาเก็บไข่ โอ้ย รีบๆเดินเข้าไปเดี๋ยวเด็กมันฆาตกรรม แต่เลือดก็เหลือน้อยๆ ไม่น่าจะรอดนะ แต่ก็เป็น ก็ทำงานให้ถึงที่สุด เออ สู้ชีวิต โอ้ย แกล้งกันจริงๆ ไข่ลูกที่สาม ไม่ใช่ สอง โอ้ยแล้วทำไมตอนนั้นฉันไม่หยิบยามากินว่าสงสัยตาถั่ว เออ ไม่เป็นไรกินไข่แทน โอ้ย โดนเด็กเหยียบอีก ดื้อมาก อยากถีบลงคลองอ่ะ แต่ก็โดนไปค่ะ คนนี้อีกคนนะ ก็มาเหยียบหัวเราอยู่นั่นแหละ กินยา กินยาเพิ่มชีวิต โอเค เก็บของเล่น เล่นกันไว้ลกแล้วก็มาทุบฉันอีก ดื้อมาก อยากส่งไปที่วัดค่ะ แต่ว่าวัดไม่รับนะ เพราะว่าเยอะเกิน โอ้ย ต้องไปเด็ดดอกไม้อีกเหรอเนี่ย quest สุดท้ายแล้ว นี่คือ quest ชี้ชะตากรรมของเรานะหืมไอเด็กนี่ก็มาเหยียบหัวฉันไม่เลิกเลยนะ กวนจริงๆ มาเก็บดอกไม้ ดอกไม้ไปให้ใครก็ไม่รู้เหมือนกัน ตกไปเลยค่ะ ตกน้ำไปสิ ดื้อนะใช่ไหม โอ้ย เก็บต่อ เก็บต่อ อืม เก็บดอกไม้ได้ตังค์ด้วยนะ ถ้ามันมีอาชีพนี้อยู่จริงก็จะทำเลย ทำทั้งวันอ่ะ บอกเลยว่าเป็นเศรษฐีดูไบ อ้อ จบเลย ไม่นะ เด็กๆชนะ ไม่ แต่ว่ายังมีอีกตาหนึ่งที่ชี้ชะตาเราก็คือ รอบสุดท้ายของเรานั่นเองก็คือรอบที่สาม ก็จะไปเลยและในตานี้เพื่อนของเราก็ได้เป็นคุณยายเมายาโอเคเกิดมาก็มีอาวุธเลยนะคะ
ตัดภาพ
เก็บกุญแจด้วยไปไปไปอ้าวคุณยายอยู่นี่เองเหรอแต่หนูไม่ไปหาหรอกนะจะเก็บกุญแจซึ่งกุญแจเนี่ยก็สามารถช่วยชีวิตเราได้เยอะเลยจะได้อาวุธใหม่ๆเพื่อมาฆาตกรรมคุณยายได้ง่ายขึ้นนะคะ เห็นแล้วก็มาเปิดตรงนี้ได้ ชึบอ่าได้มีดนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณยายถีบอ่ะคุณยายคนนี้แรงแค้นมากเลยนะคะ มาไม่เป็นไร เราจะไปเปิดในห้องนี้กัน ก็มีของเหมือนกัน น่าจะได้ระเบิดมั้งมีระเบิดคุณยายอ่าระเบิดอะค่ะ ไป หยิบสิ หยิบหยิบ เออ ไปเอาคุณยายเดินมาหาเราค่ะ บึ้มค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้ยคุณยายก็แค้นจริงๆเลยนะคะ เมายาแล้วก็ยังมีแรงอยู่ ไปรีบหนีดีกว่า ไม่ต้องหนีหรอก ลงไปฆาตกรรมคุณยายนี่แหละ คุณยายก็แก่แล้ว โอ้ยแรงแค้นเยอะจริงๆเลยคุณยาย คุณยายเตะไม่เลิก ไปไปไปขึ้นตามยายไป หืม ยายนี่ตบแรงมาก โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย หน้าผากโขกหมดแล้วเนี่ย โอ้ย คุณยาย หื แต่ว่าเด็กมันก็ดื้อจริงๆนั่นแหละ เราก็ดื้อด้วย แต่ว่าเราต้องชนะคุณยายให้ได้นะ ไปหาของดีกว่า ไปที่โรงรถ เพื่อจะมีอะไรน่าสนใจ ก็มีกุญแจ นั่นตรงเนี้ยก็จะมีของเยอะมากเลยนะ มีกล่องกุญแจเต็มไปหมด แล้วก็เราจะไปดูกุญแจกันว่าอยู่ตรงไหนนะ จะได้เอาไปเปิด เปิดระเบิดให้คุณยายนะคะ อ้าวคุณยายอยู่นี่เหรอครับ บึ้ง อ่ะไม่โดน เออไม่เป็นไร ไปเก็บกุญแจดีกว่า เราเห็นแล้วมันอยู่หลังโรง ซี บี ดี อะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นแหละ มาเก็บเก็บโอเค คุณยายตอนนี้เหลือ quest อีกเยอะ สบายบรือเลย ต้องไปเก็บของละ มาค่ะ มอเตอร์โลบสุดที่รัก let's go โหคุณยายก็เลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ครึ่ง เพราะว่ามันมียาฮิวตามบ้านคือขวดสีเขียวๆนะ เขียวนีออนอะที่วางอยู่นะ โอเคตามหาคุณยายกัน เราต้องตามตามหาคุณยายเพราะว่าคุณยายอยากกินไข่ทอด เอ้ยไม่ใช่ ไก่ทอดนะทุกคน เราก็จะเอาคุณยายไปทอดเลย นี่ แล้วคุณยายอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ คุณยายอยู่หลังบ้านหรือเปล่าเนี่ย อืม เดินไปซิ เอาเอาคุณยายตัดต้นไม้อยู่เหรอคะ คุณยายอยากกินไข่ทอดนี่ คุณยายก็ทอดไปเลยแล้วกันค่ะ ให้โดนไปอีกหนึ่งค่ะ ระเบิดนะคะ โอเค คุณยายตามมาเลยนะ แล้วก็จะเอาหินปาใส่คุณยาย บึ้ม อ่าโดนด้วยนะ ตอนนี้ยายเลือดเหลือสิบห้าแล้ว เราจะมีโอกาสชนะสูงมาก แต่เราต้องหาอาวุธก่อน ตอนนี้ เอ้ย อาวุธ เออ เพื่อน เพื่อนหยิบเลย หยิบ หยิบ โอ้ไม่โดนด้วยนะเพื่อน โอเค เรามาหยิบมีดแทน แล้วก็ปาไปเลยค่ะ โดนไปค่ะ เอาเพื่อน เพื่อน เอาให้ได้ เพื่อน เร็วเร็วเร็วเพื่อน หาอาวุธ เรามีแล้ว อันนึง โดนไหมเนี่ย ปา จะปาโดนไหม คุณยายก็หลบเก่งจริงๆ โอ้ย ชึบ ไอ้เหลืออีกห้า เพื่อน เร็ว เลือดเหลือสองแล้ว เร็ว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 เออชนะแล้ว เย้ ในที่สุด ตอนนี้เราก็ชนะไปสองตานะ เอาล่ะก็ขอบคุณทุกคนนะที่ดูจนจบอ่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วย บ๊ายบาย